Teng Neung บอลนอกประจำวันที่ 20 เดือน 10 2567 6 คู่สุดมันวันนี้ แมนซิตี้ ลิเวอร์พูล มาร์เซย คาสลู อินเตอร์มิลาน บาร์เซโลนา มาฟังเหตุผลกันดีกว่าครับว่าเพราะอะไร วูฟแฮมตันพบแมนเชสเตอร์ซิตี้พรีเมียร์ลีกเวลา 2 ทุ่ม นี่เป็นเกมที่เออร์ลิงฮาแลนด์มักจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยม โดยเขาทำไปแล้ว 8 ประตูจากการพบกับวูฟแฮมตัน 4 ครั้ง และเดอะบอยทำประตูไป 4 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ในการเจอกับวูฟแฮมตัน 5 นัด แมนซิตี้ชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดที่พบกันและมีผลต่างอย่างน้อย 3 ประตู มั่นใจเรือใบลุ้นแชมป์ลิเวอร์พูลพบเชลซีพรีเมียร์ลีกเวลา 4 ทุ่มครึ่ง นี่คือบิ๊กแมตช์ประจำวันทั้ง 2 ทีมอยู่ในฟอร์มที่ดีอย่างมากลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้แพ้ไปแค่ 1 ครั้งเท่านั้น และชนะ 6 เกมติดต่อกัน ในขณะที่เชลซีก็ชนะติดต่อกันมา 7 นัดหลังสุด แต่เมื่อทั้งคู่พบกันมักจะเกิดประตูได้น้อย แต่เจ้าบ้านคือหงแดงยังไงหงแดงก็มาแน่นอน มงเปริเย่พบมาร์เซยลีกเอิงเวลาตี 1:45 มาร์เซยไม่แพ้ให้มงเปริเย่ตั้งแต่ปี 2018 แต่ใน 11 นัดหลังสุดระหว่าง 2 ทีมผลงานก็ถือว่าค่อนข้างสมดุล โดยมาร์เซยชนะ 6 และเสมอ 5 แต่ในเวลานี้คุณภาพทีมของมาร์เซยเหนือกว่าทั้งตัวผู้เล่นและอันดับในตาราง เชียร์ทีมเยือน 1 ลูกมีแน่ อูมพบคาสลูบุนเดสลีกา 2 เวลา 18:30 น.ใน 3 เกมก่อนเบรกทีมชาติ คาสลูเสมอทั้ง 3 เกมโดยเสมอ 2-2 4-4 และ 3-3 มีเพียง 2 เกมในบุนเดสลีกา 2 ที่จบลงด้วยคลีนชีทสถิติทำประตูของพวกเขาแสดงเห็นว่าการทำได้ 19 ลูก สูงเป็นอันดับ 2 ของลีก ในขณะที่อูมมีเพียงแค่ 3 เกมในลีกที่มีคลีนชีทเชียร์คาสลูคมกว่าแน่นอน โรม่าพบอินเตอร์มิลานกัชโชเซเรียอาเวลาตี 1:45 8 นัดหลังสุดระหว่าง 2 ทีมนี้ไม่มีนัดไหนที่จบลงด้วยผลเสมอ โดยเสมอครั้งสุดท้ายคือในเดือนมกราคมปี 2021 นู่นเลย แต่ด้วยผลงานในลีกตอนนี้ต้องยกให้อินเตอร์มิลานที่อยู่ในอันดับ 2 ในตารางเหนือกว่า บาร์เซโลนาพบเซบียาลาลิก้าสเปนเวลาตี 2 เซบียามีฟอร์มการเล่นที่ไม่แน่นอนในลีกฤดูกาลนี้ โดยชนะ 3 เสมอ 3 และแพ้ 3 นัด แต่พวกเขาไม่เคยชนะบาร์เซโลนาเลยตั้งแต่เกมในบอลถ้วยปี 2021 และแพ้ 7 นัดเสมอ 1 นัดตั้งแต่นั้นมา อันดับ 1 ในตารางมาจากฝีมือล้วนๆ ถ้าใครชอบก็ตามมาไม่มั่นใจสวนได้เลยครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ